คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณพ่อประเสริฐคงอำศรัทธาของคุณจำปีคล้ายสิริร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณพ่อประเสริฐคงอำ ให้คุณจำปีคล้ายสิริจงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตน ให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้รายการตามทางพระพุทธเจ้าพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณธีรนุชอินวสาศรัทธาของคุณศรีชนกศรีอ่อนศรัทธาของคุณพยาวคุณกัญญาณีอยู่กระทุ่มร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพอ้าวพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุร่วมกันครับแล้วคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ปสาทะห้าเนี่ยเป็นอินทรีย์เฉพาะตนเฉพาะตน จักขุประสาทเป็นใหญ่ในการรับรูปารมณ์ โสตประสาทเป็นใหญ่ในการรับ เสียง ฆานประสาทเป็นใหญ่ในการรับกลิ่นชิวหาประสาทในการรับรส แล้วก็กายประสาทเป็นใหญ่ในการรับกระทบทางกายเย็นร้อนอ่อนแข็ง แต่ อ้าว ผ่านไหมครับ ทั้งห้าเลยนะครับ อิทธินทรีย์ นะ เป็นใหญ่ในการแสดงออกซึ่งภาวะเพศให้ปรากฏความเป็นหญิง ได้แก่อิทธิภาวะรูป แต่ท่านสุภาพสตรีก็ต้องหาแล้วความเป็นหญิงของเราอยู่ที่ตรงไหน โอ้ บางทีไม่รู้เหมือนกัน ต้องอาศัยธัมมะ ความเป็นชายปรากฏอยู่ที่ตรงไหน ค่ะ ไม่ใช่ปรากฏอยู่ที่เครื่องเพศ เพราะเหตุที่ อิทธิภาวะรูปเนี่ยเป็นรูปที่เกิดจากกรรมนะ ปกคลุมอยู่ทั่วทั้งหมดเลยนะทั่วกาย อิทธิภาวะรูปนะครับ นะเกิดปกคลุมนะ ในความเป็นหญิงเป็นทั้งหมดแม้แต่เส้นผมก็เป็นผู้หญิง เขาตรวจรู้นะฮะเส้นผมของผู้หญิงกับเส้นผมของผู้ชายไม่เหมือนกัน ศีรษะกะโหลกของผู้หญิงกับผู้ชายก็ไม่เหมือนกัน กระดูกของหญิงกับกระดูกของชายก็ไม่เหมือนกัน สาเหตุไม่เหมือนกันก็เพราะว่ามีรูปที่เป็นใหญ่เป็นผู้ปกครองทั้งหมด มีรูปที่เป็นใหญ่เป็นผู้ปกครองทั้งหมด ทางวิทยาศาสตร์เพิ่งมาตามพบเจอ แต่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ตั้ง 2,600 กว่าปีแล้ว ทางวิทยาศาสตร์เพิ่งมาค้นพบนะว่าเส้นผมของผู้หญิงของผู้ชาย ก็ไม่เหมือนกัน สาเหตุที่ไม่เหมือนกันก็เพราะมีรูป นะมีรูปที่ทำหน้าที่ปกครอง อิทธิภาวะรูป นะเป็นใหญ่ในการแสดงออกซึ่งภาวะเพศ ให้ปรากฏของความเป็นหญิง <coughs> นี่เรื่องของรูปนะฮะ แต่ด้านร่างกายทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนื้อหนังมังสากระดูกเส้นเอ็นทั้งหมดนะฮะมีอิทธิภาวะรูป ปกครอง ให้ปรากฏของความเป็นหญิง เส้นผมก็ให้ปรากฏเป็นเส้นผมของหญิง นะ ทั้งหมดเนี่ย แม้แต่จิตใจ ที่จริงเราเรียนธัมมะเนี่ยโดยเฉพาะอภิธรรมเนี่ยจะรู้เลยว่าจิตมีทั้งหมด89นับพิสดาร121ใน89หรือ121นั้น ไม่มีจิตผู้หญิงไม่มีจิตผู้ชาย โลภะก็ไม่ได้มีโลภะผู้หญิงไม่มีโลภะผู้ชาย โทสะก็ไม่มีโทสะผู้หญิงไม่มีโทสะผู้ชาย โมหะก็ไม่มีโมหะผู้หญิงไม่มีโมหะผู้ชายมหากุศลจิตก็ไม่มีมหากุศลผู้หญิงของผู้ชายครับ แต่ว่าพฤติกรรมมันออกมา ผู้หญิงเนี่ยจิตใจอ่อนแอ ไม่เข้มแข็ง ผู้ชายนี่จิตใจเข้มแข็งแข็งแกร่งตัดสินใจพวกพระ ได้ง่าย อ้าวทำไมจึงเป็นงั้น สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าส่วนของรูปกายเนี่ย มีอิทธิภาวะปกครอง ส่วนของรูปกายเนี่ยมีอิทธิภาวะปกครองครับ แต่จิตก็มาอาศัยเกิดที่มีอิทธิภาวะปกครองจิตจึงต้องอ่อนไหวอ่อนโยนไปตามอิทธิภาวะเป็นผู้ปกครองครับ นี่ครับ แต่จิตจึงไม่มีเพศหญิงเพศชายแต่จิตมาอาศัยเกิดที่รูปที่มีเพศหญิงปกครอง จิตจึงต้องเลยมีอากัปกิริยาแสดงออกเป็นหญิงไปด้วยเลย ฉะนั้นให้เราเข้าใจความเป็นใหญ่ที่เรียกว่าอิทธินรีไว้ว่าอิทธินรีเนี่ยเป็นใหญ่ในการแสดงออกซึ่ง ภาวะเพศ ให้ปรากฏของความเป็นหญิงและให้ปรากฏความเป็นชาย นี่เป็นหญิงก่อน แต่ความเป็นหญิงเนี่ย มีรูปนะฮะเรียกว่าอิทธิภาวะรูป อิทธิภาวะรูปนี่เป็นรูปที่เกิดจากกรรม เป็นรูปที่เกิดจากกรรมอิทธิภาวะรูป กรรมอะไรจึงได้อิทธิภาวะรูปเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของกรรม กรรมที่มีกำลังอ่อน ภาษาธรรมะเรียกกันว่าทุพละ พละของกุศลที่มีกำลังอ่อน ก็ได้เกิดเป็นผู้หญิง นะ พละของโมหะที่มีกำลังอ่อนก็ได้เกิดเป็นเดรัจฉานผู้ตัวเมีย นี่ครับ กำลังของบาปที่มีกำลังอ่อนก็เกิดเป็นเดรัจฉานตัวเมีย กำลังของบาปที่มีกำลังแก่กล้าก็ได้เกิดเป็นเดรัจฉานตัวผู้กำลังของกุศลที่มีกำลังแก่กล้าก็ได้เกิดเป็นผู้ชายกำลังของบุญที่อ่อนก็ได้เกิดเป็นผู้หญิง นะกัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมประโยคนี้มีความหมายลึกซึ้งละเอียดละออมากเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ขอให้เราได้เข้าใจสมุฏฐานของการเกิดเป็นหญิงสมุฏฐานของการเกิดเป็นชาย ผู้หญิงนี่เกิดมาต้องใช้หนี้เขานะครับ เป็นหนี้เขาอยู่ การสตรีใดต้องการเกิดเป็นชายใช้หนี้เขาให้หมด หมดหนี้แล้วก็ได้เกิดเป็นชาย แต่ต้องมีเหตุผลอย่างอื่นอีกนะครับ นะทำบุญต้องเข้มแข็ง จิตใจต้องพอใจในความเป็นผู้ชาย แล้วก็ปัจจุบันชาติที่ต้องใช้หนี้ผู้ชายเขาให้หมด ใช้หนี้ผู้ชายเขาทำไง สามี แปลว่าเป็นผู้ปกครอง ภริยาแปลว่าผู้บำรุงบำเรอ ต้องบำรุงเขาดูแลเขา ให้ครบสมบูรณ์ที่สุด เขาจะด่าจะว่าไงก็ไหวเขาแกด่าข้าชาตินี้ชาติหน้าแกไม่ได้ด่าข้าอีกแล้ว ยอมซะ ก่อนนอนก็กราบเท้าสามี ใช่นี่เขาหมดไปนะครับท่านสุภาพสตรีนะต้องการจะเกิดเป็นผู้ชายนะฮะ นะเขาจะด่าจะว่ายังไงหมดหนี้เร็วนะฮะ ยิ่งใช้หนี้เขาได้หมดเร็วก็ยิ่งหมดหนี้เร็ว และต้องมีความพอใจในการเป็นชายทำกุศลให้เด็ดเดี่ยวแก่กล้าตั้งความปรารถนาขอเป็นชาย สมความปรารถนา ทุกคนนะครับ และผู้ชายอย่าประมาทนะฮะ ขี้เกียจทำบุญ ไงๆก็ให้เมียทำไปก่อน เสร็จนะฮะเมียได้เป็นผู้ชายต่อไปนะฮะผัวเป็นผู้หญิงอีก <laughs> เดี๋ยวนี้เมียต้องตัดสินทำบุญเองนะสามีตามใจเอาไงก็ได้เสร็จ <laughs> เสร็จ เสร็จ ก็ผลัดกันเป็นนะครับความเป็นหญิงความเป็นชายนี่ ว่าไงประท้วงว่าไง
นะ
ไม่ประ
คืออย่างนี้นะอย่างผู้ชายนี่ไปอยู่กับผู้หญิงเยอะๆอย่างเงี้ยอยากไปทำบุญอย่างเงี้ยนะแล้วผู้ชายที่ไปทำนี่จะเป็นผู้หญิงไหม
มีสิทธิ์นะฮะ มีสิทธิ์ นะ เจ้านายผมนะฮะไม่ต้องเอ่ยชื่อนะฮะ ผมไม่รู้ว่าในกระเป๋าก็มีอะไรนะ ตอนนี้ คนที่เขาเคารพนับถือผมเขาบอกสัญชัยรู้ไหมนะเจ้านายแกนะในกระเป๋ามีอะไรบอกไม่รู้ลบรูปโป๊ทั้งนั้นครับ <laughs> เนี่ยครับเสร็จแล้วชาติหน้านะเสร็จ อ้าวมีอะไรเป็นอารมณ์ล่ะครับ อ้าวมีผู้หญิงเป็นอารมณ์ เสร็จนะผมก็บอกว่าเสร็จเลยงั้นนะครับ <laughs> และจริงๆครับ <laughs> แซวอะไรเล่นปรากฏจริงๆในกระเป๋าแกมีแต่รูปโป๊ผู้หญิงทั้งนั้น <laughs> อารมณ์นี่สำคัญนะครับ นะฮะ สร้างอารมณ์ในความเป็นชายพอใจในความเป็นชาย นะมีความคิดอย่างชายมีทำกุศลอย่างเด็ดเดี่ยวนะฮะแล้วก็เป็นผู้หญิงก็ใช้หนี้เขาใช้หมด นะ พอไปเกิดเป็นเทพบุตรเป็นผู้ชายทันที นะพ้นจากเทพบุตรกลับเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้เป็นผู้ชาย ดังนั้นมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับชีวิตของคนเรานะให้เราได้เข้าใจนะ นี่เราพูดจากเรื่องอิทธิภาวะ มีอะไรทำให้เกิดมีความเป็นเพศหญิงนะ หน้าหนึ่งความพอใจในความเป็นหญิงหนึ่งนะฮะ นะสองการตัดสินใจในการทำบุญอ่อนสองเพศ ที่เราเรียกกันตามภาษา เราได้เข้าใจค่ะ ก็ให้เข้าใจว่ากรรมเป็นผู้จัดสรร เพียงแต่ว่าเราไม่ทราบ ว่ากรรมอะไรจัดสรรให้เราได้เป็นผู้หญิง กรรมอะไรจัดสรรให้เราได้เป็นผู้ชาย และกรรมอะไรที่จัดสรรให้ คนบางคนไม่มีเพศ หญิงก็ไม่ได้เป็นชายก็ไม่ได้เป็น แล้วกรรมอะไรที่จัดสรรให้คนเดียวมีทั้งสองเพศ นี่เป็นโอกาสของคนบางคนนะครับ ทั้งหมดนั้นขึ้นอยู่กับกรรมภาษาธรรมะเรียกว่า กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นะฉะนั้น เราได้ทราบแล้วนะครับว่าความเป็นหญิง มีภาวะของความเป็นหญิง ภาษาธรรมะเรียกว่า อิทธินสี มีความเป็นใหญ่ เป็นผู้ปกครอง ในความเป็นหญิง ฉะนั้นเหตุของความเป็นหญิงก็มี ภาษาธรรมะเรียกกันว่า ทุพละกุศล คือกุศลที่มีกำลังอ่อน นะประกอบกับเจตนา ที่พอใจในความเป็นหญิง ฉะนั้นก็ท่านสุภาพบุรุษ พอใจในความเป็นหญิงถึงขนาดพกภาพผู้หญิงใส่กระเป๋า นั่งที่ไหนก็คิดถึงแต่ผู้หญิง นั่นก็พอใจในความเป็นหญิงนะฮะ พอใจในผู้หญิง ถึงขนาดข่มขืนปล้ำ นะทำลายทางเพศเขาแล้วก็พอใจในความของความเป็นหญิงนะฮะ ถึงขนาดลงทุนทำบาป เพราะภาวะของความเป็นหญิงเป็นต้นเหตุ มาจากพอใจนะฮะ ฉะนั้นตายแล้วไปตกนรกด้วยบาปของการที่เบียดเบียนอิทธิภาวะ และผลของบาปที่การเบียดเบียนอิทธิภาวะ พ้นจากนรกแล้วก็มาเป็น เปรตเป็นอสุรกาย มาเป็นดิรัจฉาน ก็เป็นดิรัจฉานตัวเมีย แล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็เป็นมนุษย์ผู้หญิง ที่จะต้องมีกรรมตามหลังมาก็ถูกข่มขืน ถูกทำลายในทางเพศพรหมจรรย์ ตามหลังมาด้วย ฉะนั้นกรรมเก่าตกแต่งให้สวยงามแค่ไหน ก็ยังจะต้องถูกนำไปขายทางเพศบ้าง ถูกทำลายทางเพศบ้าง ไม่ได้สู่สมในทางที่ดียังถูกต้องตามระบบของศีลธรรม อันนี้ก็เป็นเรื่องของกรรม ฉะนั้นเราเห็นภาพข่าวต่างๆที่ปรากฏ ในทางที่ไม่ดี เรามีปัญญา เรารู้เราเข้าใจซะ ว่าทั้งหมดนี้มาจากผลของกรรมที่เขาทำไว้ นั่นก็ให้เราได้เข้าใจนะครับมาถึงชีวิตเรา นะสำหรับเป็นผู้หญิง ก็เนื่องจากว่าเจตนาพอใจในความเป็นหญิง กุศลก็ทำมาด้วยความพอใจของความเป็นหญิง ยินดีในความเป็นหญิงพระพุทธเจ้าตรัสนะฮะอานนท์ ตราบใดที่หญิงยังพอใจในความเป็นหญิง กินอย่างหญิงนอนอย่างหญิงนั่งอย่างหญิง คิดอย่างผู้หญิงพูดอย่างหญิงแต่งกายอย่างหญิงอยู่เขาจะเป็นผู้ชายไม่ได้ เขายังจะต้องเป็นผู้หญิงต่อไป เจตนานะครับในความพอใจในหัวใจสำคัญ เราพอใจในทางกุศลในทางสุจริตก็ได้ในกุศลในสุจริตนะครับ แต่ถ้าพอใจอย่างทุจริตทำบาปทำทุจริต ผลของบาปก็ตามหลังมาด้วยแล้วก็ได้เกิดเป็นหญิงด้วย ได้เกิดเป็นหญิงแล้วมีผลของบาปตามหลังมา จึงต้อง ได้เป็นหญิงในทางที่ไม่ดี นั่นเป็นผลของบาปสำหรับเป็นผู้หญิงที่ได้เป็นหญิงแล้วก็สมบูรณ์พูนสุข ถึงขนาดได้เป็นประธานาธิบดี เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรี รวมเป็นถึงเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน เดี๋ยวนี้ผู้หญิงมากเลยนะครับ เพราะผู้หญิงดับไฟได้เก่ง ใช่ไหมครับ ดับไฟได้เก่ง ก็ตามยุคตามสมัย และก็สิ่งสำคัญที่แน่นอนก็คือ ผลของบุญ นะเป็นของบุญ ผลของกุศลที่ตนได้ทำมา ทำบุญอย่างผู้นำ เกิดเป็นผู้หญิงก็ได้เป็นผู้นำ ทำยังไงจะได้เป็นผู้นำ ทำบุญด้วยอสังขาริก กุศลแรงแก่กล้า บุญอย่างผู้นำนะครับ จากการตัดสินใจในการทำบุญ บุญที่จะส่งให้ผลได้ส่งผลให้ได้เป็นผู้นำก็คือ ศีลต้องแข็งแกร่งแก่กล้า นะจิตใจเข้มแข็ง ศรัทธาเข้มแข็ง ละไม่โลเล ถึงจะเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงได้เป็นผู้นำ นะ จากนั้นก็ กำลังของกุศลเนี่ยเป็นตัวตัดสินกับเจตนาในการทำกุศล ตอนนี้มาดูโครงสร้างของความเป็นอิทธินทรีย์ อิทธินทรีย์ เป็นใหญ่ในการแสดงออก ซึ่งภาวะเพศให้ปรากฏ แสดงออกนี่หมายถึงอากัปกิริยานะครับ อากัปกิริยาอย่างหญิงพูดอย่างหญิง นะความคิดอย่างผู้หญิง อันนี้แสดงออก รวมถึงภาวะเพศให้ปรากฏของความเป็นหญิง ตรงนี้ ก็คืออิทธิภาวะรูป อิทธิภาวะรูปเป็นรูปที่เกิดจากกรรมเกิดปกคลุมทั่วกาย ทุกสัดส่วนของร่างกายมีอิทธิภาวะรูปปกคลุมทั่วไปทั้งหมด ดังที่ได้กล่าวแล้ว แม้แต่เส้นผมก็เป็นเส้นผมของผู้หญิง นะ แต่แม้แต่อัฐิกระดูกก็เป็นกระดูกของผู้หญิง นั่นคือเป็นผลอันเกิดจากมีอิทธิภาวะ เป็นเหตุเป็นปกครอง นั่นก็ เรามาดูโครงสร้างการเกิดขึ้นของอิทธิภาวะรูป มีอวินิโภครูป8เป็นที่ตั้งอาศัย นั้นทุกสัดส่วนของร่างกายก็คืออวินิโภครูป8ประกอบไปด้วยปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุสีกลิ่นรสโอชะ8รูปนี้เป็นที่ตั้งของรูปอื่นๆมีชีวิตรูป ทำหน้าที่ควบคุมกลุ่มรูปที่เกิดจากกรรมคืออิทธิภาวะรูป และอิทธิภาวะรูปก็เป็นใหญ่ เป็นใหญ่ในรูปทั้งหมด ปกครองรูปทั้งหมดจึงเป็นอิทธินรีครับ นี่เฉพาะเรื่องรูปนะ ที่นามมาอาศัยรูปเกิด รูปเป็นใหญ่ นามก็เป็นใหญ่ แต่นามเป็นผู้อาศัยรูป ฉะนั้นนามก็ต้องมีความรู้สึกเป็นไปตามกำลังของอินทรีย์ที่เป็นอิทธินรีย์ รูปก็ต้อง <coughs> เป็น ภาวะอิทธินทรีย์ นามก็เลยมีความรู้สึกเป็นไปตามอิทธินทรีย์ด้วย <coughs> ฉะนั้นจิตใจ ว่าโดยภาวะจิตไม่มีจิตผู้หญิงจิตผู้ชาย แต่จิตมาอาศัยรูปที่มีอิทธิภาวะปกครอง จิตก็เลยต้องมี ความเป็นไปตามกำลังของอินทรีย์ในส่วนที่เป็นรูป ฉะนั้นจิตใจก็เลยต้องมีความรู้สึกอย่างหญิงพูดอย่างหญิงพอใจอย่างหญิงเหมือนกันนะตามรูปที่เป็นใหญ่เป็นผู้ปกครองครับ นี่คือโครงสร้าง ของร่างกายของชีวิตเรานะครับที่เป็นผู้หญิงก็ทุกสัดส่วน เพราะอวินิโภครูป8เป็นที่ตั้งอาศัยเกิดของรูปอื่นๆทางอิทธิภาวะรูปและชีวิตรูปด้วย ปกครอง อิทธิเป็นใหญ่นะครับ ปุริสินทรีย์เป็นใหญ่ในการแสดงออกซึ่งภาวะเพศให้ปรากฏความเป็นชาย ได้แก่ปุริสภาวะรูป ปุริสภาวะรูปก็เป็นรูปที่เกิดจากกรรม เช่นเดียวกับอิทธิภาวรูป ปุริสภาวะรูปเป็นรูปที่เกิดจากกรรมที่มีกำลังของกุศล แก่กล้าเด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง ไม่โลเลไม่หวั่นไหว ในอารมณ์ของการทำกุศล ดังนั้นผู้ชายจะมีการตัดสินใจเด็ดเดี่ยวแก่กล้า อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของปุริ สภาวะ คือปุริสินสี่เกิดปกคลุมอยู่ทั่วร่างกาย ดูโครงสร้างจะเหมือนกันกับอิตถินทรีย์นะครับ มีอวินิโพครูป8เป็นที่ตั้งอาศัยอันประกอบไปด้วยปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุสีกลิ่นรสโอชะแล้วก็ชีวิตรูปปกครองปุริสภาวะรูป ด้วยความเป็นชาย และปุริสภาวะรูปก็เป็นอินทรีย์ด้วยจึงเรียกกันว่าปุริสินทรีย์ โครงสร้างจะเหมือนกัน ทั้งหญิงทั้งชายแตกต่างกันตรงที่อิทธิภาวะปกครองก็เป็นหญิงรู้สึกเป็นหญิงไป ปุริสภาวะปกครองก็เป็นชายมีความรู้สึกเป็นผู้ชายไป นี่คือ เบื้องหลัง ความละเอียดละออของรูปของนามนะครับ ฉันก็อยากให้เราได้เข้าใจ ผ่านไหมครับ ผ่านนะ ไม่ผ่านก็ถอยหลังอีกทีนะ เพราะหลายท่านกำลังจดนะ ทางบ้านก็จดเหมือนกัน เปิดหนังสือดูแล้วยังจดต่ออีกนะ เพราะว่าที่จอรู้สึกจะเข้าใจง่ายกว่าที่ในหนังสือ เพราะสรุปมาให้นะฮะสรุปมาให้
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณพ่อประเสริฐคงอำศรัทธาของคุณจำปีคล้ายสิริร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณธีรนุชอินวสาศรัทธาของคุณศรีชนกศรีอ่อนศรัทธาของคุณพยาวคุณกัญญาณีอยู่กระทุ่มร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้ อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณพ่อประเสริฐคงอำคุณจำปีคล้ายสิริและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
ในหัวข้ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย